พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ดุกมาพร้อมกับ CLA ครับ แต่ไม่ใช่ CLA ธรรมดา เป็น CLA รุ่นพิเศษนะ รุ่นท็อปด้วย AMG ด้วย แล้วก็ได้การตกแต่งแบบ White Art Edition ครับผมนะวันนี้ดุกมาพร้อมกับเจ้า CLA 250 AMG White Art Edition โอ้ชื่อจะยาวไปไหนไม่รู้เนาะปี 2018 ครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์เลขไมล์น้อยแค่ 57,000 สภาพสวยๆ พร้อมใช้แต่งมาเสร็จแล้วจากโรงงานมาพร้อมกับราคา 1,449,000 เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
ก็มาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยกับ CLA 250 สวยๆ นะครับผม น็อตเดิมไม่มีขยับ ตัวถังสวยไม่มีอุบัติเหตุ เครื่องยนต์สภาพ กริบกริบเนียบๆ นะครับผม เจ้านี่ก็มาพร้อมกับรหัส 250 เนาะก็แปลว่าออปชั่นเต็ม ใช้เครื่องเบนซิน 2,000 ซีซีนะ พร้อมเทอร์โบ เกียร์คลัตช์คู่ 7 สปีด แรงม้าสูงสุด 211 แรงม้า ตัวเล็กแบบนี้แรงม้า 200 ม้านะครับ อย่างที่ดุกพูดไปในหลายๆ คลิปเนาะขับสนุกมาก และที่สำคัญมันประหยัดน้ำมันด้วย มันไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดกับรถ 200 แรงม้า มันสามารถทำได้ 15 โลลิตรเนี่ยมีให้เห็นอยู่แล้ว ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ รอบคันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันครับผม ด้วยความที่เจ้านี่มันเป็น AMG เนาะ มันก็เลยจะได้ชุดแต่ง AMG รอบคันมาจากโรงงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตข้างกันชนหน้าท้ายแล้วก็ ล้อแม็กนะครับ รวมไปถึงพวงมาลัย ส่วน White Art ก็จะเป็นการตกแต่งภายในรถอีกทีหนึ่ง สภาพสี 90% คันนี้สวยมากๆ สีเดิมๆนะครับผมไม่เคยผ่านการทำสีนะ ไฟหน้าเป็นไฟออโต้นะครับผม LED กระจังหน้า diamond ดาวจมของ Benz นะครับผมก็เน้นความสปอร์ตเนาะสำหรับเจ้า CLA นะครับ เพราะมันคือ CLS ย่อส่วนมานี่เองนะฮะ นี่ล้อเดิมโรงงานนะครับ สวยๆ ขอบ 18 มาพร้อมกับยางไซส์ 225 ได้ยางใหม่ 4 เส้นนะ คือเป็นยางใหม่ตกปีนะครับ ยางปี 2021 นะครับผมก็ใช้ได้อีกยาวๆ สบายๆ คาลิเปอร์มีสแตมป์มาว่า Mercedes-Benz นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยนะครับผม Panoramic Sunroof สวยๆ นะฮะไว้ใช้ตอนขับกินลมชมวิวเขาใหญ่ คันนี้เป็น smart key ด้วยนะครับ ก็คือปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถที่มือจับได้เลย ทั้ง 4 ประตูเลยนะ ท้าย มีแบช CLA 250 นะครับ ท่อไอเสียออกสองข้าง แล้วก็รุ่นนี้ เป็น hands free แล้วนะครับ ก็เตะเปิดได้นะฮะ พกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับแกว่งเท้าไปตรงบริเวณใต้โลโก้เขาก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ช่องเก็บของท้ายรถก็สวยๆครับ เบาะหลังพับได้ 2 ตอนด้วยนะเผื่อใครอยากจะเก็บของที่มันชิ้นยาวๆนะครับ ใช้คำว่าเผื่อเฉยๆนะ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเอารถคันใหญ่ไปขนอยู่แล้ว หรือไม่ก็ให้มาส่งที่บ้านนะครับ ภายนอกสวยๆแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าครับผม เปิดมาภายในเราจะเจอการตกแต่งด้วยสีดำแต่ trim เขาจะใช้เป็นสีขาวเนี่ยพวก ด้ายพวกเนี้ยนะครับกระจกก็จะเป็นแบบ frameless เนาะสปอร์ตสุดๆนะตามสไตล์ CLA นะครับ ปุ่มปรับเบาะต่างๆนะครับผม ปรับกระจก แล้วก็ นี่ เปิดฝาท้ายนะครับ และในส่วนของ White Art นี่ไงมันจะมี แถบนะฮะสีขาวเนี่ยอยู่ตกแต่งที่เบาะนะ แล้วก็ เข็มขัดนิรภัยรวมไปถึง ช่องแอร์นะครับ นี่สภาพภายในสวยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับ กุญแจเขายังเป็นทรงน้ำเต้านะเจ้าของก็ใส่ซองหนังมาให้ด้วย แต่ว่าได้เป็น push start แล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้ ขออนุญาตเหยียบเบรกและสตาร์ทเลยนะครับ ไม่ไหวแล้ว 40.5 ถ้าฝนไม่ตกก็ร้อนได้ใจเหลือเกิน โอเคครับ เลขไมล์ 57,000 นี่ นะครับ ก็เข้ามาก็เจอกับพวงมาลัย AMG สวยๆนะครับ หนัง Alcantara ด้วยนะ เป็น multifunction เนาะอันนี้ก็ ในส่วนของควบคุมหน้าจอต่างๆนะครับบลูทูธนะฮะ มี Paddle Shift ลบแล้วก็บวกมาให้ นะครับผม เกียร์พลาสติกเดิมยังอยู่เลย เจ้าของไม่ยอมแกะออกนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวรวมกับที่ปัดน้ำฝน ถัดมาก็คือ Cruise Control นะครับ โอเค กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ยุโรปเนาะปลอดภัย นะครับ แล้วก็ นี่ ช่องใส่แว่นตานะฮะอยู่ตรงนี้นี่ ด้านบนก็เป็น sunroof ลองเปิดกัน รับร้อนหน่อยนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ปกติครับผมไม่รั่วไม่ซึมนะ การทำงานสมบูรณ์ นะก็เป็นรถ สวยๆ พร้อมใช้อีกคันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใช้คำว่า เป็นยอดนิยมด้วย สำหรับ CLA นะ เพราะมันเข้าถึงง่าย นะครับ นี่ White Art Edition เห็นไหมฮะ ช่องแอร์ แล้วก็แผงคอนโซลสวยๆ นะครับ โอเค ถัดมาก็คือหน้าจอนะครับผมก็ครบพร้อมๆเดิมๆนะฮะฟอนต์วิทยุ เดิมของ Benz นะครับ แล้วก็ โหมดการขับขี่ นะฮะ ก็มีทั้งตรงนี้ แล้วก็จะมีที่หน้าจอ นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน โอเค Dynamic Select นะครับ ก็จะมี Individual นะ Eco นะครับผม Comfort แล้วก็ Sport นะครับ ก็คือเซตค่าเองได้ หรือเอาง่ายก็ Comfort กับ Sport เลย แล้วก็ Eco ก็ตามปกตินะครับ ตามชื่อเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Auto Start Stop นะครับผมนะ ดีตรงที่ไม่มี Sport Plus ไง ใช้แค่ Sport ก็เพียงพอแล้ว โอ้โห แรงม้าเต็ม 200 แรงม้าตัวเล็กๆนะครับ แอร์แยก 2 โซนซ้ายขวานะครับ ถัดมาตรงนี้ก็ ปลั๊กหยุดบุหรี่เนาะช่องใส่เศษตังค์นะฮะ ที่ใส่แก้วน้ำ นะครับผมใส่ขวดน้ำเล็กๆปุ่มปรับจอ command ตรงนี้ก็ ช่องใส่ของนะครับ ตรงที่วางแขนแล้วก็มีปลั๊ก USB ให้ด้วยนะครับ โอเค เจ้าตัวเล็กคันนี้เนี่ยนะครับ ขับสนุกมากเป็นรถเบนซ์ขับหน้าที่ขับสนุกมากนะครับ แรงม้าเยอะตัวเล็ก คล่องตัวสูง หาที่จอดง่ายได้ประหยัดน้ำมันนะโอเคเลยนะครับผม เพียงแต่ว่า มันเน้นความสปอร์ต เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะอยากหาความสบายมากๆใช้คำว่าความสบายมากๆนะ แบบที่นั่งเรานั่งใน E-Class อย่างเงี้ยมันยังไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าหากว่าอยากได้รถใช้งานอ่ะกระทัดรัดอ่ะหาที่จอดง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง ใช้รถใหญ่มาก หรือเป็นคันที่2ของบ้านหรืออะไรเงี้ยโอ้โหเจ้านี่นี่เป๊ะมากเลย นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเกินคาดนะ อย่างที่ลูกบอกไว้ตรงหน้าห้องเครื่องเนาะ15 โลลิตรทำได้ นะครับ แต่ถ้า กดสปอร์ตแล้วแบบ เหยียบจัดๆนั้นมันก็ไปไม่ถึงเนาะตามภาษานะครับรถแรงม้าเยอะ นะโอเค มันมีเบาะหลังด้วย เดี๋ยวไปดูสภาพเบาะหลังกันต่อครับผม เราก็จะเห็นมุมมองจากด้านหลังนะ เบาะคู่หน้ามันก็เป็น bucket seat เนาะพนักศีรษะมันยังปรับไม่ได้เลยนะครับ โอเค ที่นั่งด้านหลัง เนี่ยเข่าถึงเบาะหน้าเนี่ย5 เซนไม่ใช่สิประมาณ 7-8 เซนแล้วกันครับผม โดยประมาณดุกสูง172นะเพราะฉะนั้นตัวใหญ่กว่าดุกลำบากแน่นอนดุกหนัก90นะครับนั่งข้างหลังเนี่ย พอนั่งได้ไม่สบายหัวชนแล้ว นะครับผม มันเหมาะสำหรับเด็ก เราว่ากันตามตรงนะครับเพราะมันเป็นสปอร์ตซีดาน เบาะหลังนี่ คือมันเปรียบเทียบได้กับที่นั่งบวก2ของรถสปอร์ตคันใหญ่นะครับ ช่องใส่เอกสารนะครับผม สภาพมันดีสมบูรณ์มาก มีแอร์หลังให้ด้วยก็เผื่อเด็กๆนั่งหลังจะได้ไม่ร้อนนะครับ มีช่องใส่ของให้นะครับที่แผงประตู นี่แล้วก็ ลายคาดขาวนี่ก็เบาะหลังก็มีนะสวยๆนะครับเห็นไหม belt ก็ยังแถบขาวนะครับ ก็ยังอุตส่าห์มีที่วางแขนกับ ช่องใส่แก้วน้ำให้นะครับ จุดยึดเบาะเด็กก็ยึดได้2ตัวนะครับผม มันพอนั่งได้แต่ไม่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่แล้วกันแต่ถ้าสภาพนี้เลขไมล์แบบนี้1,449,000ไม่แพงใครหาอยู่เนี่ย white art edition อ่ะมันหาค่อนข้างยากนะครับแล้วคันนี้ได้รถสวยไมล์น้อยเนาะมือเดียวด้วยนะครับ โอ้ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า CLA 250 AMG White Art คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับเรียบร้อยกันไปนะครับกับรายละเอียด CLA 250 รุ่นท็อปแต่ง White Art เต็มๆคันนี้นะครับทวนกันก่อนได้รถปี 2018 นะ มือเดียวเลขไมล์น้อยแค่ 57,000 ประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับผม กับราคา 1,449,000 บาทเครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มโอเคมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้าง สวยๆแบบนี้เป็นสปอร์ตซีดานแบบนี้อย่างที่ดุกลองนั่งให้ดูนะครับมันเหมาะกับการใช้งาน2คนหรือครอบครัวเล็กนะครับผมเพราะว่าด้านหลังผู้ใหญ่นั่งไม่สบาย นะครับแล้วก็ใครที่อยากได้รถคันที่2เล็กๆกระทัดรัดเป็นรถยุโรปขับสนุกไว้ใช้งานในเมืองคันนี้ตอบโจทย์นะครับมีผู้โดยสารด้านหลังไปด้วยบ้างในบางทีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย service ก็ ดูแลง่ายเนาะเบนซ์ก็ได้ทั้งศูนย์ได้ทั้งอู่นะครับครบพร้อมๆที่สำคัญมันสวยมากๆเลยคันนี้นะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับคันเดิมอยากสอบถามราคาโทรมาพูดคุยกันนะครับผมครับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาให้ครบเลยทั้ง No Name และ Car Banana นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่ตามหาอยู่ trick ในการซ่อมต่างๆแล้วก็อีเวนต์ต่างๆที่ทางดุ๊กกับคุณเนมได้เตรียมไว้นะครับผมฝากด้วยครับ No Name กับ Car Banana อย่าลืมนะครับผมวันนี้ดุ๊กขอตัวกันแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ